พื้นที่มีเท่านี้ แต่อยากปลูกพืชที่มีมูลค่าสูงและมีคุณภาพและไม่ต้องกังวลกับน้ำฝนน้ำท่วมหน้าแล้งและโรคแมลงอีกสารพัด มีวิธีไหมครับ
มีสิครับ กัปตัน KAS มาแล้ว ถ้าคุณไม่อยากพลาดความรู้เกษตรดีๆ ติดตามช่องสยามคูโบต้านะครับ
ปลูกพืชแบบลดปัจจัยเสี่ยงด้วยระบบโรงเรือนอัจฉริยะหลังนี้สิครับ
นี่คือสิ่งที่ทำให้พืชเจริญเติบโต ถ้าเกษตรกรจัดการสิ่งนี้ให้เหมาะสมกับการเจริญเติบโตของพืช ผลผลิตก็จะมีคุณภาพและได้ปริมาณตามเป้าหมาย ซึ่งโรงเรือนหลังนี้ช่วยได้ครับ เพราะ หนึ่ง เป็นโรงเรือนระบบกึ่งปิด ช่วยลดอัตราการเข้าทำลายของแมลง ศัตรูพืช ลดความเสียหายจากฝนและลมที่มาสัมผัสพืชโดยตรง สอง นำระบบเทคโนโลยี ไอ โอ ที หรือใช้เซ็นเซอร์ ช่วยจัดการสภาพแวดล้อมภายในโรงเรือน ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญในการเจริญเติบโตของพืช ได้แก่ เซ็นเซอร์วัดความเข้มแสง ควบคุมการทำงานของม่านพรางแสง เซ็นเซอร์วัดความชื้นในดิน ควบคุมการทำงานของระบบน้ำหยด เซ็นเซอร์วัดความชื้นและอุณหภูมิในอากาศ ช่วยควบคุมการทำงานของระบบพ่นหมอก และพัดลมระบายอากาศ ทั้งหมดสามารถควบคุมการทำงานผ่านมือถือหรือแท็บเล็ต ทันสมัย สะดวก และทำให้บำรุงและดูแลพืชแม่นยำมากขึ้นครับ จากตัวอย่างโรงเรือนขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ ตารางเมตร สามารถปลูกเมลอนได้ สองร้อยแปดสิบแปด ต้น ได้ผลผลิต ห้าร้อยห้าสิบห้า กิโลกรัม เมื่อเทียบกับการปลูกเมลอนในแปลงเปิดในพื้นที่เท่ากัน ได้ผลผลิต สองร้อยยี่สิบห้า กิโลกรัม และลดความเสี่ยงในการเกิดโรคและแมลงศัตรูต่อพืชถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้ใช้สารเคมีในการปลูกน้อยลง ลดต้นทุน และได้ผลผลิตที่มีคุณภาพมากขึ้น เกษตรชีวิตดีที่ใครก็เริ่มได้ เริ่มต้นเกษตรชีวิตดี คลิกเลย ดับเบิลยู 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 ดอท คูโบต้าโซลูชั่นส์ ดอท คอม คูโบต้า นวัตกรรมเกษตรเพื่ออนาคต